คือดีอ่ะทำทานที่บ้านได้ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดที่ร้านนะคะ แค่วางบนเตานี้นะคะ เตาแก๊ส วันนี้เราทานปิ้งย่างเกาหลีที่บ้านกันนะคะ กระทะนี้เราซื้อมา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ในนี้เราสั่งมาค่ะ กล่องละ สิบห้า บาทค่ะ คือถูกมากอะ ซื้อที่ตลาดอะ ยี่สิบ บาทได้น้อยกว่านี้อีกนะคะ ส่วนชุดนี้ค่ะ สามสิบ บาท คือถูกอะ ได้ไข่มาด้วยอะ ส่วนในนี้ก็กล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ มันสามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นอะไรบ้างค่ะ หรือจะสั่งเป็นชุดที่เขาจัดไว้ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไก่ก็ ห้าสิบ บาท เมื่อวานซื้อมา สี่สิบห้า บาท ครึ่งโลก็ต้องหมักเองเนาะ แต่อันนี้เราไม่ต้องหมักเองนะคะ เขาหมักมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นไก่เหมือนกัน อันนี้เทริยากิค่ะ อันนี้พริกไทยดำ ดีงามมากเลยค่ะ ก็เลยอยากบอกต่อนะคะ นี่คือที่เราสั่งมาจากบาร์บีคิวรีสอร์ทนะคะ ทั้งชุดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดแค่สองร้อยเก้าสิบสี่บาทรวมส่งแล้วนะคะ ได้ผักได้วุ้นเส้นมา คือดีอ่ะ ทำทานที่บ้านได้ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดที่ร้านนะคะ แค่วางบนเตานี้นะคะ เตาแก๊ส เราก็แค่ซื้อกระทะปิ้งย่างมาเพิ่มค่ะ นี่แบบปิ้งย่างง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ อื้อหือ ลาบปากเลยใช่ไหมคะ สั่งมาจากบาร์บีคิวรีสอร์ทนะคะ ส่วนในนี้คือเป็นไก่คาราเกะค่ะ คือโปรตีนแน่นค่ะวันนี้
จะขอแนะนำให้รู้จักกับคอเลล่า superfood พืชธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านมากๆค่ะ คอเลล่านะคะถูกพูดถึงมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งถูกค้นพบค่ะ และเขามีงานวิจัยยืนยันเยอะมากค่ะ ว่าคอเลล่าส่งผลดีต่อสุขภาพจริงๆ และมีหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพเขียนถึงคอเลล่าไว้เยอะมากๆค่ะ ที่เขาดีต่อสุขภาพได้เยอะขนาดนี้นั่นเป็นเพราะด้วยคุณสมบัติตามธรรมชาติของคอเลล่าที่สามารถขับล้างสารพิษได้ถึงระดับเซลล์ และก็เป็นสิ่งในธรรมชาตินะคะ ที่มีเปอร์เซ็นต์กรดนิวคลีอิกสูงที่สุดในโลกเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเราต้องมั่นใจว่าคลอเรลล่าที่เราเลือกทานเนี่ยบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ เพราะด้วยคุณสมบัติตามธรรมชาติของคลอเรลล่านะคะ คือเขาเป็นพืชที่จะดูดซับสารพิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโลหะหนักเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในตัวเองได้ ดังนั้นหากแหล่งเลี้ยงหรือกระบวนการการผลิตปนเปื้อนแม้แต่นิดเดียว การทานคลอเรลล่าแทนที่จะได้รับประโยชน์นะคะ จะกลายเป็นว่าเราทานสารพิษเข้ามาด้วยแทนค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกคลอเรลล่าที่มั่นใจได้ว่าไม่มีการปนเปื้อนได้ง่ายๆ โดยดูจากการได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกในระดับสากลอย่าง ยู เอส ดี เอ Organic ค่ะ และนั่นจึงเป็นเหตุผลให้เราเลือกคลอเรลล่าของ ฟาบิโก เท่านั้นค่ะ เพราะเขาผ่านการรับรองโดย ยู เอส ดี เอ Organic ที่ยืนยันได้ว่าคลอเรลล่าของ ฟาบิโก เขาบริสุทธิ์จริงๆในทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ